ชาวราศีมังกรฟังให้ดีในเดือนมีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ดาวพุธ ดาวศุกร์ ดาวราหู และดาวจันทร์อยู่ในราศีมีนตั้งแต่ต้นเดือนในราศีธาตุน้ำส่งผลโดยตรงต่อการสื่อสารความคิดและโอกาสใหม่ ดาวอังคารในราศีเมถุนกระตุ้นการงานนะฮะสุขภาพและการบริหารเวลา ที่สำคัญดาวพฤหัสบดีเดินหน้าในราศีพฤษภเป็นจุดที่ห้ามีผลต่อโชคลาภการเสี่ยงการลงทุนความรักและความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างมาก แต่ต้องจับตาหลังกลางเดือนจะมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนด้วยนะครับไปร่วมกับดาวการเงินของท่านด้วยนะครับแล้วก็พุธจะถอยหลังนะครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ฟังให้จบกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์คำบวกบวกมงคลโชคลาภเศรษฐีความสำเร็จมหาเศรษฐีใต้วิดีโอนี้เมื่อท่านพิมพ์แล้วขอให้สะท้อนกลับไปสู่ท่านทันทีพิมพ์อะไรก็ให้ให้สะท้อนกลับไปสู่ท่านทันที เพราะฉะนั้นพลังงานดาวจรหลักๆในเดือนนี้จะมีอยู่สี่ดวงที่ให้ผลกระทบหลัก คือพระจันทร์พระพุธพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุน้ำอยู่ในเรือนธาตุน้ำให้ผลรุนแรง แล้วก็ไปร่วมพระราหูเป็นสี่ดวงเพราะฉะนั้นดาวจันทร์คืออารมณ์อ่อนไหวคุณอาจจะรู้สึกต้องการเปลี่ยนแปลงเส้นทางชีวิตหรือเป้าหมายของตัวเอง ดาวพุธอยู่ตรงนี้นะการการเจรจาต่อรองสำคัญมากนะฮะมีโอกาสดีเข้ามา แต่ต้องใช้คำพูดให้รอบคอบ ดาวศุกร์อยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเสริมด้านการเจรจาโอกาสด้านการค้าขายการตลาดและ connection ใหม่ๆหรือได้ connection ที่กว้างขวางและใหญ่โตได้ปะทะหลายคนมีตำแหน่งมีสีมีบารมี ดาวราหูเนี่ยอาจจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องเปลี่ยนแผนแบบกระทันหันหรือเจอข่าวที่ไม่คาดคิดแปลว่าชาวมังกรเนี่ยต้องโฟกัสที่การสื่อสารและการสร้างโอกาสใหม่มีโอกาสทองรออยู่แต่ต้องใช้ไหวพริบให้ดี หกเหตุการณ์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้ดาวพฤหัสเดินหน้าในราศีพฤษภ โชคลาภและโอกาสด้านความรัก ดาวพฤหัสอยู่ในเรือนที่ห้าของมังกรนะครับนั่นหมายถึงคุณจะได้รับโชคลาภจากการลงทุนหรืองานสร้างสรรค์หรือได้รับโอกาสดีจากลูกค้าใหม่บางท่านได้ลูกค้าใหม่ได้ลูกค้ารายใหญ่ เกิดโปรเจกต์ใหม่ก็ได้เหมาะกับการเริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ลงทุนในหุ้นหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีแต่ต้องเลือกโอกาสให้ดีไม่ใช่ทุกอย่างที่เข้ามาจะเหมาะกับคุณ นะฮะเคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยนะครับทำบุญนะฮะเกี่ยวกับการศึกษา เช่นช่วยเหลือเด็กเพื่อเสริมพลังของดาวพฤหัสใส่สีเหลืองเพื่อเสริมพลังด้านโชคลาภในเดือนนี้นะใครที่กำลังมีโอกาสด้านการเงินในช่วงนี้หรือความรักดีๆเนี่ยพิมพ์บอกหน่อยในช่วงนี้ข้อสองนะครับ คือดาวพฤหัสจริงๆเนี่ยมันเล็งไปในจุดลาภะด้วยนะ ช่องทางรายได้ใหม่หรือผลประโยชน์ต่างๆจะเข้าก่อนสิบสามพฤษภา เนี่ยปีนี้ ข้อสองงานต้องเร่ง speed นะฮะในช่วงนี้ต้องจัดสรรเวลาให้ดีดาวอังคารในราศีเมถุนเนี่ยนะครับส่งผลให้ภาระงานเพิ่มขึ้นหรือหนักขึ้นหรือมีคนมันเอางานที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรามาให้เราทำหรือมีคนมาขอความร่วมมือช่วยเหลือเรื่องงาน แต่ก็มีโอกาสเติบโตเร็วขึ้นนะเพราะดาวศุกร์ก็เป็นมหาอุดนะครับดาวการงานคุณคือดาวศุกร์เป็นมหาอุดอยู่มันแปลว่าได้จับงานใหญ่โครงการใหญ่หรืองานใดๆที่คุณทำมันสำเร็จในที่สุดเหมาะกับการทำงานเชิงรุกเริ่มต้นสิ่งใหม่และใช้ความสามารถให้เต็มที่และงานที่มีการมีเครือข่ายมี connection ตัวกลางตัวแทนแบบนี้ดีด้วยงานแก้ปัญหาเฉพาะด้านเฉพาะทางนี้ก็ดี แต่ต้องจัดลำดับความสำคัญให้ดีไม่เช่นนั้นจะเหนื่อยเกินไปด้วยนะครับในช่วงนี้นะครับใครที่รู้สึกว่างานเยอะหรือกำลังได้โอกาสคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับข้อสามนะครับความรักมีโอกาสใหม่แต่ต้องเลือกให้ดีคือมันบอกว่าคนโสดอาจจะพบรักจากการเดินทางหรือการทำงานร่วมกันหรือมีเพื่อนแนะนำมาคนมีคู่นะครับต้องหรือมีเพื่อนมาจีบก็ได้นะคนโสดคนมีคู่ต้องให้เวลากันมากขึ้น มีโอกาสพัฒนาไปในทางที่ดีแต่ต้องระวังอารมณ์ เคล็ดลับเสริมดวงเนี่ยนะครับก็สวดบูชาพระศุกร์หน่อยโอมสุกระนะมะ หนึ่งร้อยแปดจบในวันศุกร์ให้ความรักสมดุลและมั่นคงใครที่กำลังลุ้นเรื่องความรักนะนะฮะคอมเมนต์บอกหน่อยในช่วงนี้นะครับที่กำลังคุยๆอยู่ข้อสี่นะครับ อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีน ไปร่วมราหูแปลว่าจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ รายจ่ายเพราะความ อ่าพวกเกี่ยวกับยาอย่างเงี้ยนะฮะเกี่ยวกับสุขภาพของตัวเราหรือคนใกล้ตัวหรือบางท่านเนี่ยอาจจะได้จ่ายเงินค่าประกัน คือถ้ามีการจ่ายเงินค่าประกันเนี่ยนับจากนี้ไปหนึ่งเดือนนะตั้งแต่กลางเดือนเนี่ยแก้ดวง ประกันรถประกันบ้านประกันคนก็ได้ได้หมด นะฮะหรือใครรอเงินจาก ความเป็นความตายประกันอะไรเงี้ยจะได้ มันจะแปลว่าใครที่หารายได้ต่างประเทศกลับดี ดาวการเงินคุณร่วมกับดาวมหาอุดอยู่ในช่วงนี้มันแปลว่าเงินก้อนก็มีลุ้นนะหรือว่าเงินที่จะเพิ่มขึ้นก็มานะฮะแต่ดาวการเงินคุณควงคู่กับดาวคู่ศัตรูทั้งดาวศุกร์และดาวอาทิตย์และดาวพุธรายจ่ายคุณจะมากคุณระวังการถูกโกงเงินในเดือนนี้ใครมาขอยืมเงินคุณคุณไม่ต้องให้มันจะได้คืนยากนะฮะระวังสัญญาเอกสารเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานหรือเกี่ยวกับอะไรต่างๆก็ตามจะผิดพลาดมีปัญหาระวังมีปากเสียงกับใครเพราะเรื่องงานหรือเรื่องเงิน เกิดขึ้น นะครับใครที่มีรายได้จากต่างประเทศเนี่ยจะดีในช่วงนี้นะครับหรือรายได้จากธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพอย่างเงี้ยจะดีหรือเป็นตัวกลางตัวแทนอย่างเงี้ยจะดีอย่าให้ใครยืมเงินก็แล้วกันนะครับนะก็แนะนำบางคนอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับบุตรบริวารหรือบางท่านอาจจะได้ลงทุน การลงทุนต้องระวังเสียหายเพราะอารมณ์ต้องดูอารมณ์ให้ดีนะฮะว่าอยากมากไหมนะครับถ้าอยากมากต้องระวังนะฮะเพราะว่าราหู ดาวราหูร่วมพระศุกร์อยู่นะครับ ในช่วงนี้นะครับระวังภัยเพราะต่างเพศด้วยนะฮะ ในข้อห้านะฮะพระพุธนะถอยหลังเข้าสู่ราศีกุมร่วมกับดาวพระเสาร์เป็นคู่สมพลเป็นดาวเจ้าเรือนอริและดาวเจ้าเรือนสุภะบางคนได้เงินจากผู้ใหญ่หรือใครรอใช้เงินไปกับการเรียนการศึกษาการพัฒนาตัวเองเดือนนี้ก็เหมาะใช้ไปนะฮะในเดือนนี้พระพุธก็ร่วมเงินก็เข้ามาเดือนเงินอยู่นะ นะหรือหรือมันแปลว่าคุณจะ มีการ เสียเงินไปกับคำว่าอริสัตว์เลี้ยงลูกน้องลูกหลานลูกหรือบริวาร ที่เราดูแล นะฮะหรือบางคนเสียเงินไปมีหนี้ก้อนหนึ่งเกิดขึ้นหรือต้องเสียเงินไปเพราะหนี้ เป็นช่วงเอาเงินไปใช้หนี้ดีอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่ามันแปลว่าช่วงนี้อาจจะมี คดีความทางการเงินเกิดขึ้นได้อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาดนะแล้วก็สัญญาต่างๆทุกประเภทไม่ว่าเป็นเรื่องอะไรเนี่ยให้รอบคอบเพราะว่าราหูมันร่วมเงินโดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องเงินมีใครมารับปากเรื่องเงินกับคุณมันก็จะไม่เป็นไปตามนั้นไม่เป็นไปตามเงื่อนไขสัญญา นะครับเอกสารทางการเงินผิดพลาดก็ได้หรือก็จะเซ็นเอกสารอะไรเกี่ยวกับเงินก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่างานใหญ่โครงการใหญ่มานะฮะมีช่วงที่เนื้อหอมมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนไว้ในการเดินทางที่ล่าช้า มีคนผิดคำพูดผิดนัดผิดสัญญาหรือผิดข้อตกลงนะครับอ่าก็ให้ระวังให้มากราศีมังกรช่วงนี้จะมีตัวเลือกนะฮะเข้ามา เกิดขึ้นราศีมังกรผมมีเครื่องรางหนึ่งนะฮะที่สร้างมาเฉพาะราศีคุณเลยนะครับและมีวิธีการบูชาเฉพาะราศีปลุกเสกนะในตำแหน่งดวงดาวที่เอื้ออำนวยต่อราศีคุณโดยตรงนี่คือพุทธสิกขีสำหรับท่านใดอยากจะได้เครื่องรางมงคลเอาไว้หนุนดวงนะพุทธสิกขีรุ่นนี้นะครับปลุกเสกจากตำราโบราณนะฮะในตำแหน่งดวงดาวที่เอื้อที่เพิ่มพลังงานราศีของคุณโดยตรงให้พลังงานราศีแห่งความมั่นคงมันมีความมั่นคงมากขึ้น อันนี้ผมจะเอาผู้บูชาจริง นะฮะที่เขาบูชาแล้วเขาเกิดเรื่องอัศจรรย์แต่เป็นความเชื่อของเขานะอันนี้เขาไลน์มาบอกคนนี้เขาส่งบัญชีมาให้ผมดูเนี่ยเขาบอกว่าเงินเข้าเจ็ดแสนเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสวัสดีครับบูชาพุทธสิกขีมาเนี่ยมีโชคเจ็ดแสนบาทตั้งแต่เกิดมาไม่เคยมีเงินโชคก้อนใหญ่ขนาดนี้เข้าเลยศรัทธาพระองค์ท่านมากเนี่ยเขาส่งมาให้ดูแล้วก็ทำงานราชการค่ะไม่ได้ค้าขายถ้ามีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชีจะเป็นเงินกู้ยืมมาค่ะเพราะมีรายได้รายเดือนนะฮะบางท่านเนี่ยได้ไปเนี่ยเขาก็พิมพ์มาบอกเนี่ยบูชาพุทธสิกขีมาถูกหวยลาวบ่อยมากคนนี้เขาส่งลอตเตอรี่มาเขาบอกว่าเขาบูชาพุทธสิกขีไปเนี่ยเขาถูก เลขท้ายสองตัวนะครับเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะนะผิดตัวหน้าสามใบนะตั้งแต่ได้พุทธสิกขีซื้อลอตเตอรี่หลายใบสามเจ็ดเจ็ดเกือบถูกรางวัลที่หนึ่งผิดสามตัวหน้าเนี่ยแต่เขาก็ได้ค่าเลี่ยมทองคืนเนี่ยนะฮะก็เนี่ยเขาเลี่ยมมาให้เขาส่งมาให้ดูว่าเขาไปเลี่ยมนะฮะสวย ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในเรื่องของเครื่องรางมงคลคือ พุทธสิกขีเนี่ยนะครับคือใครนะครับต้องบอกว่าพุทธสิกขีเนี่ยคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกนะฮะตามแนวคิดของพระพุทธศาสนาหลายแขนงหรือแล้วแต่แหล่งที่มา ตามเถรวาทจะเรียกว่าพระตันหังกรพระพุทธเจ้าคือพระพุทธเจ้าพระองค์แรกในพุทธวงศ์ ทรงเป็นต้นแบบแห่งความมั่งคั่งมั่นคงและความสำเร็จตามมหายานจะเป็นพระวัชรธารพุทธะหรือพระสมันตะภัทรพุทธะถือเป็นต้นกำเนิดของพระพุทธเจ้าทั้งมวลและเป็นศูนย์กลางของพลังแห่งจักรวาลตามอภิปรัชญาคือพุทธนิรันดร์คือพลังแห่งการสร้างอนาคตที่ยั่งยืน พระสายกรรมฐานอย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีความเชื่อว่าเรียกพุทธสิกขีว่าพุทธสิกขีที่หนึ่งซึ่งเป็นแหล่งพลังแห่งโชคลาภและความมั่นคงบางแหล่งอาจจะเรียกว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิแล้วแต่ปางที่สร้างขึ้นมาว่าจะเด่นด้านไหนแต่เจตนาให้เข้าใจว่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าพระองค์แรกของจักรวาลช่วยเสริมพลังให้คุณเนี่ยจะสร้างฐานะที่มั่นคงดึงดูดโชคลาภและนำพาความสำเร็จให้เข้ามาเร็วขึ้น พุทธสิกขีรุ่นนี้ปลุกเสกจากตำราโบราณโดยคำนวณพลังจักรวาลจากคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณกว่า ห้าพัน ปีเช่นตำราของมหาฤาษีที่ชื่อว่าสุริยะสิทธานตะเป็นคัมภีร์โบราณนะที่ มีความเชื่อว่า มหาฤาษีผู้รจนาคัมภีร์นี้นะฮะได้รับการถ่ายทอดจากสุริยเทพด้วย ก็ไม่ว่าจะเป็นมหาฤาษีหลาย หลายๆที่นะผมก็เอาเฉพาะที่เก่าแก่และมีความเชื่อถือนะฮะในวงการโหราศาสตร์นะฮะ มาแล้วก็เอามารวบรวมมาอ่านแล้วก็ นำความรู้ในนั้นมาคำนวณพลังจักรวาลเพื่อปลุกเสกเครื่องรางนี้โดยตรงและใช้พิธีกรรมโบราณนะฮะในการปลุกเสกจากตำราของมหาฤาษีผู้เป็นกูรูด้านโหราศาสตร์เพื่อให้พระพุทธสิกขีเนี่ยนะฮะไปเร่งความสำเร็จและเปิดเส้นทางสู่ความมั่นคงสูงสุดให้กับชาวลัคนาราศีโดยเด่นๆจะไปเสริมพลังงานของราศีคุณเช่นไปเสริมพลังงานของพระเสาร์เสริมพลังงานแห่งความมั่นคงอดทนและความสำเร็จระยะยาวเสริมพลังของดาวพฤหัสเช่นเร่งโชคลาภขยายโอกาสทางการเงินและการเติบโตไปเสริมพลังของราหูดึงดูดโชคใหญ่และก็เสริมพลังอำนาจให้แข็งแกร่งขึ้น นี่คือพุทธสิกขีนะครับมีจำนวนจำกัดมีความเชื่อว่านะฮะผู้ที่บูชาและได้ครอบครองพุทธสิกขีนะฮะที่ปลุกเสกนะตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเสริมพลังแห่งความมั่นคงดึงดูดโชคลาภให้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืนช่วยเร่งความสำเร็จในการงานและธุรกิจลดอุปสรรคที่ขวางเส้นทาง เพิ่มพลังและบารมีเสริมพลังในการเป็นผู้นำเปลี่ยนพลังแห่งความอดทนของราศีมังกรให้กลายเป็นโชคมหาศาลนี่คือกุญแจปลดบล็อกความมั่นคงมั่นคงและความสำเร็จของราศีมังกรมีจำนวนจำกัดท่านใดสนใจก็ลองสอบถามแอดมินเข้าไปนะครับ